สวัสดีเพื่อนยูทูบเบอร์ หรือ FC ทั่วโลก วันนี้อากาศดีครับเด้อพามาเที่ยวหอไอเฟิลอีกรอบแล้วครับเนาะ พาพี่น้องชาวไทย ชาว เมืองประเทศลาวหรือประเทศข้างเคียงนะครับเนาะมาเที่ยวนำกันนะครับเนาะ อากาศดีมากเลยพี่น้อง บ่หนาว นักท่องเที่ยวมานอนอาบแดดแล้วครับเด้อ นี่ครับมาเอาบรรยากาศ ให้พี่น้อง ครับมีฮอดมาน้อยจ้างขี่พร้อมมาเล่นเลยพี่น้องเลย ไปครับ พาไปเที่ยวเข้าไปใกล้ๆนะครับเนาะเข้าไปฮอดหลักเพิ่นนะครับนะเข้าไป นี่ครับ ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆ ครับภาพมุมไกล ซูมเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งครับ อากาศครึ้มเย็นสบายพี่น้องเอ้ยบ่ฮ้อนครับมื้อนี้ นี่ ชม ซูมเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ เออครับอยู่ถึงหุ่นคนมาหน่อยๆเลยพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถ้ามักก็ลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปให้พี่น้องชม เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมไปครับเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกัน มาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวกับพ่อยีซีมื้อนี้ครับเด้อพ่อยีซีช่องพักเบรก พาพี่น้องมาเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยว ที่ดังที่สุดในยุโรป นะครับมีฮอดเป็ดน้อยนอนเอ็ดแลดอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ครับมีฮอดร้านค้าขายของ ชำร่วยติดไม้ติดมือกลับบ้านพี่น้องนี่ครับรถโอ้ยพอละครับรถงามขนาดขึ้นถ่ายรูปนะครับเนาะ ไปครับเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันนะครับเนาะ หญ้ามาเขียวดีแต่พี่น้องมึงเอางัวเอาควายมาลามใส่มึงเนาะ พุงแตกหมดเลยเนี่ยพี่น้องหญ้างามมัน ไปครับเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันพี่น้องเอ้ย นะครับโอ้ ได้บรรยากาศบ่พี่น้องเอ้ย ไปครับเข้าไปเบิ่งหลักเพิ่นใกล้ๆนี่ครับอยู่ใต้ขาเพิ่นเลยพี่น้องเลยครับนี่ สิมีบันไดย่างขึ้นพร้อมมีลิฟต์ขึ้นพร้อมนะครับเด้อแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับเนาะ ทั้งเครื่องชั้นแรกนี่ก็เป็นร้านอาหารบักง่ายเลยพี่น้องร้านอาหารกับข้าวกับน้ำชั้นทอง มีร้านอาหารครับชั้นที่สามมี รูป หุ่นขี้ผึ้งหุ่นขี้ผึ้งอะไรประมาณนี้แหละครับ3 4พระโรง นอนอยู่ทั้งหันแหละครับเนาะนี่ครับ นี่ ทุกชั้นต้องมีร้านอาหารหมดนะครับได้ถึงนี่นะครับเนาะ ว่าบริการนักท่องเที่ยวขึ้นไปนะครับเนาะ ครับให้เบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้องนี่ นี่ครับด้านไหนนะครับเนาะคนซื้อตั๋วเข้าไปนะครับเนาะซื้อตั๋วขึ้นไปเนาะครับเนาะ ครับ ครับ แดดออกดีเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับอากาศดีด้วย เย็นสบาย นี่ครับใครมี จ้างวาดรูปก็ได้เลยครับเดี๋ยวเบิ่งคนล้อขึ้นดูพี่น้อง ซื้อตั๋วล้อขึ้นนะครับเด้อ สิมีบันไดก็มีลิฟต์นะครับเนาะ เข้าไปแล้วครับเด้อ ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ของขายของอยู่ของกินพร้อมพี่น้อง สารพัดสารเพ ชมกันไปจาก6 7 8 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอ นี่ครับกำลัง เข้าไปนะครับเนาะ ตรวจกระเป๋าตรวจหยังตรวจ ความเรียบร้อยกันพี่น้องก่อนจะได้ขึ้นซ้ำมาเข้าไปเช็คอินเข้าตัวเครื่องบินแล้วพี่น้องนี่นะครับ เป็นแบบเดียวกัน ประมาณนี้นะครับเนาะ พากันย่างเที่ยว พักเบรก กับแม่บ้าน แม่บ้านก็บ่ สวัสดีพี่น้องจักหน่อยเด้อ <laughs> ครับ ไปครับ ไปเบื้องด้านหน้านะครับเด้อ นี่ครับ มีรถ พูดแล้วครับ รถ โอ้ แต่ขี่ไปยามไซเบิ่งเนาะครับ ยามเช้าเนาะครับเนาะ นี่ครับ มีรถตุกๆ ปั่นมันอยู่ในกรุงเทพฯ ว่าน้องพี่น้องเลย <laughs> มีรถตุกๆ พร้อมเลยพี่น้อง พร้อมเลยให้นักท่องเที่ยว พานักท่องเที่ยวเที่ยว ทั่วปารีสนะครับนะ นี่ครับ ปั่นอยู่ในกรุงเทพฯ รถเว้ย มีฮอดรถตุกๆ คนนี้ไหม ขี่ไปยามไซยามเช้าก็ยามกุ้งยาม คือที่โก้ครับก็พี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ด้านหน้าเพิ่นนะครับเด้อ นี่ครับ สูงคักสูงแน่พี่น้องเอ้ย แปรฟ้า ไอ้ข้ามไปทางนั้นครับพี่น้อง มีฮอดชิงช้า หมุนตัวไหลตัวไหลตัวไหลอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศก็ดี ก็ถือว่าคนก็หลายอยู่นะครับเนาะ พู้นล่ะพี่น้อง โอ้ งามๆ เลยพี่น้อง พู้นล่ะ มีน้ำพุงามหมดแล้วครับ พู้นเลย พู้นล่ะครับ งามหมดพี่น้อง ครับ มีตำรวจคุ้มกันพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่ศรีก็จะฝากไว้ภาพสวยๆ งามๆ ไปด้วยครับเด้อ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับเด้อ นี่ครับ เอาไว้ตรงนี้แหละครับ ไปทางหน้า ไปทางหน้า นี่ครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ซับสไครบ์เพื่อนใหม่เข้ามา เพื่อนเก่าก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ นี่ครับ แม่บ้าน นี่ครับ มากับแม่บ้านมื้อนี้ <laughs> เพิ่งออกตัวบัดนี้จบคลิปแล้วครับเนาะ ครับ เอาไว้แค่นี้แหละครับผม บ๊ายบาย
คันผู้ใดบ่เบิ่งจบคลิปจะบ่เห็น